ชีวิตแบบถ่านกับชีวิตแบบเพชรสองชีวิตนี้แตกต่างกันตรงความคิด ชีวิตแบบถ่านคือชีวิตที่ชอบรักสบายไม่ชอบการเรียนรู้ ชอบบ่นแต่ไม่ชอบทำคิดเยอะแต่คิดแต่เรื่องลบๆชอบชอบโทษคนอื่นแต่ไม่ชอบโทษตัวเอง ส่วนชีวิตแบบเพชร ชีวิตที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ชีวิตที่ต้องอดทน อดกลั้น อดเปรี้ยวไว้กินหวาน กัดไม่ปล่อย ไม่สำเร็จ ไม่เลิก เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาหาวิธีไปถึงเป้าหมายนะคะ เพราะว่าสองชีวิตนี้แตกต่างกัน ตรงความคิดและก็เป้าหมาย แต่ถ้าความคิดเราเปลี่ยนเราก็จะเจอเป้าหมาย แต่ถ้าเป้าหมายเราชัดเจนเราก็จะกัดไม่ปล่อยไม่สำเร็จไม่เลิก คนเราเกิดมาบนโลกใบนี้มีทางเลือกกันทุกคนค่ะ ว่าจะเอาชีวิตแบบถ่านหรือเอาชีวิตแบบเพชร ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจทั้งนั้นนะคะ วันนี้แนวคิดข้อคิดดีๆจากพี่แคทจากประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ ดุยดุยค่ะดุยสวัสดีค่ะดุย